สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนตุลาคมปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพฤษภค่ะ จะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคมาให้กับคุณ คนผิวสองสีนี้เป็นไปได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก เครียดวิตกกังวลใจ คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เป็นรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ โชคฟลุกฟลุก เงินฟลุกฟลุกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับคนผิวสองสีดูค่ะ โชคอาจจะเป็นของคุณก็ได้ค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามา อาจจะเป็นเงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามที่จะไม่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่ด้วยบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องไปพบเจอไปเกี่ยวข้อง มันก็เลยทำให้ คุณเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการชดใช้ หากคุณทำดีไว้ สิ่งที่ดีกำลังจะกลับตอบมาให้คุณได้เสวยสุข แต่หากคุณทำไม่ดี ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องชดใช้ เพราะฉะนั้นต้องมีสติในการจัดการในทุกสิ่งค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ดูดีๆนะคะ สิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ให้ระมัดระวังนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณค่ะ การงานก็เป็นไปได้เรื่อยๆ เหนื่อยบ้าง สบายบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง แต่คุณก็จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ระมัดระวังคำพูด การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เข้ามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าที่คุณกำลังจะได้เข้ามา อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ การเงินจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอ้าวมหาเดวีบอกว่าจะได้จากโชคลาภก็จะได้ทั้งสองอย่างค่ะ ได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณด้วย แล้วก็ได้พิเศษคือจะมีโชคมีลาภเข้ามาในมือของชาวราศีพฤษภด้วยค่ะ แต่ระวังการใช้จ่าย อาจจะได้เข้ามาเยอะ แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะ หรือช่วงนี้ระวังลูกหนี้ไม่เป็นดังใจ ลูกหนี้ไม่ได้ดังเป้าหมาย หรือการโดนหักหลังเกี่ยวกับเรื่องเงิน ขอให้ระมัดระวังค่ะ คนสูง ขาว หุ่นใหญ่ จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ เน้นไปที่เป็นเพศชายนะคะ ที่จะนำอุปสรรคปัญหามาให้กับคุณค่ะ ลึกๆในใจ มีความเศร้าเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนมีคู่บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยบ่วงชะตากรรมด้วยบ่วงอะไรบางอย่าง ที่คุณยังไม่สามารถเดินจากตรงจุดนี้ไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ลูกบุตรบริวารนี้อาจจะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้กับคุณค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกัน บ้านหลังใหม่รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ จะมีเข้ามานะคะ ความรักครั้งใหม่อย่างที่บอก คนโสดให้ระมัดระวังด้วยค่ะ มีรักครั้งใหม่ก็จริง แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม ปี 2567 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เลือกตัดสินใจให้ดี บางทีอนาคตของคุณก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองค่ะ แต่เนาะ ตัดสินใจให้ดีค่ะ เลือกให้ดีที่สุด เมื่อเราเลือกแล้วมันเปลี่ยนแปลงยาก มันก็ต้องอดทนกับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเลือกให้ดี ส่วนคนมีคู่ลึกๆ คือความเศร้าทรมานใจ ให้อดทนทำเพื่อครอบครัวดูค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องอยู่กับความอดทนด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะได้โชคจากคนผิวสองสีที่เป็นไปได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย และเงินจากน้ำพักน้ำแรงก็จะมีเข้ามาก้อนใหญ่เช่นเดียวกัน แต่ก็ระมัดระวังการให้คนหยิบยืมเพราะอาจจะไม่ได้คืน การโดนหักหลังแทงข้างหลังเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน มีอุปสรรคปัญหาบ้างต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้ค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพเพียงแค่ความเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นค่ะ